Are you sure about that?
โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ CT card game เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือเป็นอ่า deck profile ของ Angel Feather นะครับผมที่เติม promo ไปแล้วด้วยเออ อ่า ก็ยังไงถ้าอ่าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ ใบแรกก็จะเป็น Crimson เมทัลนะครับ จะเป็นใบเก่งของอ่า Angel Feather ตอนนี้นะครับผมเป็นใบที่เก่ง เก่งเก่งเอ่อเก่งต้นๆนะอืมตอนนี้แล้วกันนะครับผม อ่า skill auto แวนการ์ดนะครับเมื่อลงทับเกียร์สามนะครับ counter blast สองใบอ่า superior call damage zone หนึ่งใบครับแล้วก็บวกหมื่นห้าจนจบ turn นะครับ ก็จะเป็นการ heal damage ภายในตัวเลยอ่าแล้วก็ act แวนการ์ดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับนำการ์ดใน damage zone เข้าใต้กอง อ่าหลังจากนั้นเราทำการยิงตัวเองนะครับ <coughs> ก็ยิงตัวเองก็จะเป็นในสภาพหงายนะโอเคใส่ไป สี่ใบนะครับผมอ่า เกรดสามใบต่อไปก็จะเป็นตัวรองนะครับผมก็จะเป็นอ่า Fortify Celestia Selakiel นะครับผมอืม อ่าเทคคอนนะครับผมเป็นแวนการ์ดเรียกการ์ดนะครับถ้า turn ของคุณมีการ์ดเข้า damage zone ใหม่นะครับ turn นี้ อ่าทางด้านเราจะบวก สามพัน นะครับผมจะบวกตลอดเลย อืมแล้วก็เทคที่สองเป็น act นะครับใน damage zone ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับ ถ้าการ์ดนี้หงายหน้าอยู่ใน damage zone สามารถเอามันลงมา ride ได้นะครับผมในสภาพ stand แล้วก็นำ top deck ไปแปะในสภาพคว่ำนะครับผมใส่ไปสี่นะครับ โอเค เกรดสามที่เป็นตัวปิดก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม โรงพยาบาลเคลื่อนที่ Feather Parade นะครับผมอืม auto แวน rear guard นะครับเมื่อ unit นี้โจมตี soul blast เกียร์สามสองใบนะครับ คว่ำ dam ทิ้งทั้งหมดจนจบการต่อสู้นี้ unit นี้ได้ power บวกสองหมื่นนะครับ critical บวกหนึ่งแล้วก็ คู่แข่งไม่สามารถการ์ดการ์ดที่มีคำว่าพิทักษ์จากมือได้นะครับผม อ่ามันก็จะเป็นใบปิดที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ Angel Feather มีท่าปิดอยู่แค่ไม่กี่ท่านะ ซึ่งหนึ่งในท่าปิดก็จะเป็นอีหมอนี่นะครับ โอเค ต่อไปก็จะใส่ติดไปใบหนึ่งนะครับ ใส่ไปเลย เป็นฟินิกนะครับผม auto rear guard นะครับผมเมื่อแวนการ์ดถูกโจมตี retire unit นี้ call การ์ดจาก damage zone ลงมาช่องการ์ดได้นะครับผมหนึ่งใบแล้วก็แปะในสภาพคว่ำนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยแก้เกมแบบเวลาเจอ dark อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบว่า เออไม่ unit skill ของเอ่อตัวอะไรวะ <laughs> เอ่อจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปมาให้นะครับตัวนี้อ่าที่บอกว่าห้าม อ่าพิทักษ์การ์ดจากมือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ ถ้ามีพิถ้าพิทักษ์การ์ดจากมือตัวนี้เป็นช่วยแก้ได้นะครับผมก็สมมติว่า อ่าเราต้องสมมติเห็นภาพสินะ ก็จะเป็นอ่าสมมติอันนี้อยู่ใน damage zone นะครับกด skill มันเมื่อมันถูกตีนะยิงตัวเองทิ้งเอาเนี่ย เอาพิทักษ์นะครับลงมาการ์ดจาก damage zone ได้นะครับผมอ่ามันก็จะช่วยใน ช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับผม ใส่ติดไปหนึ่งใบนะเพราะยังไงก็ ก็ติดได้อยู่แล้วนะครับผม เกมสองใบต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ลากูเอลนะครับผม auto rear guard นะครับ เมื่อลงจากมือถ้ามีการ์ดเข้า damage zone ใบใหม่นะครับ ใน turn นี้ counter blast หนึ่งนะครับ call superior call จาก damage zone หนึ่งใบนะครับ เป็นตัวเอาไว้ชุบนั่นเองนะครับผม เกมสองใบต่อไปก็จะเป็นมินเนี่ยนเลเพกาซันนะครับ continue นะครับ rear guard ช่องการ์ดนะครับถ้ามีตก dam ใหม่ turn นี้ครับ unit นี้ได้ power บวกห้าพันแล้วก็ shield บวกห้าพันนะครับ ถ้าการ์ดจากมือก็บวกหมื่น นะครับ ใส่ติดไปสามบางคนอาจจะแก้ไปใส่สี่ได้นะครับ แต่ผมใส่แค่สามก็เกินพอแล้วครับผมว่า ต่อไปก็จะเป็น อามาทีนะครับผม skill อามาทีบอกว่า auto vanguard rear guard นะครับลงจากมือ soul blast หนึ่งนะครับ call การ์ดหนึ่งใบจาก damage zone ช่อง rear guard แล้วก็นำ top กองแปะคว่ำนะครับ ใส่ไป สามใบนะครับ เกณฑ์หนึ่งใบต่อไปก็จะเป็น อาราบากินะครับ auto rear guard นะครับผมเมื่อลงสนามจากมือนะ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ แล้วก็นำ damage zone ขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ แล้วก็แปะคว่ำนะครับเอา top กองแปะคว่ำ ใส่ไปสามใบนะครับผม เป็นตัวแก้สถานการณ์เวลาไม่มีอะไรที่แบบเอาขึ้นมือได้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องทิ้งมือหนึ่ง บางคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อืมใบต่อไปก็จะเป็น เป็นนี้ครับ promo ใหม่นะครับ เป็นแองเจิลนะครับผม อ่า skill บอกว่าแอคแวนเอาแอคเดียสิแอค rear guard นะครับ ใน turn ของคุณถ้ามีการเข้า damage zone ใหม่นะครับผม นำ unit นี้เข้าไปใต้กองนะจั่วสองทิ้งมือหนึ่งนะครับ มันเป็นใบ มันเป็นใบแก้เกมนะครับ ใบแก้เกมตรงไหนคือเวลามือเราเราบอดมากนะครับ เราสามารถใช้ใบนี้ได้นะครับผม ที่แรกผมใส่ไปสี่ใบเลยนะครับ แต่เอาออกไปแล้วใบหนึ่งก็มาทำ deck profile นะครับ เพราะว่า จากการที่เคยใช้มันจริงๆนะครับ มันเฟอะนะครับ คือมันมันขึ้นมือบ่อยเกินด้วย แล้วก็ หาโอกาสใช้ยากนะครับ ถ้าแบบ จากการคำนวณ trigger เวลาเราเล่นแล้วถ้า trigger ออกไปเยอะเราเราใช้หมอนี่นะครับกลับกองเราจั่วได้ trigger อย่างนี้ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นใส่ไปสามดีกว่า เพื่อการแก้แบบมือเฟ้อนะครับผมโอเค ท้ายเกมมันจะเล่นยากด้วยนะครับผมเพราะว่ามันกองเหลือน้อยนะจะกดเทคมั่วไม่ได้เหมือนกันใส่ไปสามใบนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ทอสันเลเพกซันนะครับ จะเป็นตัว ต่อ boost ต่อ boost ให้กับนี่เลยฟิเตอร์พาเรตนะครับผม ก็จะบอกว่าเมื่อ unit นี้ boost นะครับ ถ้ามีตก dam ใหม่ใน turn คุณนะครับ turn นี้นะคาราบาหนึ่งครับ unit นี้บวกหมื่นครับ ถ้าสมมุติว่าต่อกับไอ้หมอนี่นะ boost ปกติก็จะเป็นสิบสองนะครับ กด text เป็นสามหมื่นนะสามหมื่นกด soul blast สองตีห้าหมื่นอันนี้แบบยังไม่รวม trigger ที่แบบใช้จาก text คิมสันเมทาทอนเช็คได้อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เรียกว่าเช็คจากแวนการ์ดมันก็จะตีแรงมากๆครับ ที่เป็นตัวต่อท่าปิดอันยิ่งใหญ่ของ deck นี้เลยนะครับผม ใส่ติดไปให้สามใบ ใบต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับผม บี แอล นะครับผม auto rear guard นะครับมันลงจากมือ counter blast หนึ่งครับ สลับมือ unit นะ ต้องเป็น unit นะ ไม่ใช่เอา protect ไปสลับกับ dam นะครับ โอเค สลับกับ damage zone แล้วก็นำ damage zone หนึ่งใบขึ้นมือนะครับในแต่อันนี้เอาไปแปะดีหน่อยก็คือเอาไปแปะในสภาพหงายนะครับ ตัวนี้เอามาเเอาเซราเคียวไปแปะ dam ก็ได้นะครับผม เอาไว้กดเทคเซราเคียวจำไรลงมาแล้วก็แปะคว่ำลงไป ครับผม ใส่ไปสี่ใบนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่เกรดศูนย์นะครับ ส่วนก็นี่เลยตัวแรก <laughs> เป็นเอลครับผม ride จั่วนั่นเองใส่ไปหนึ่งใบนะครับแต่ใส่สี่ก็ได้นะครับแล้วแต่ <laughs> ทีนี้ก็จะใส่เป็น คิ ผมใส่คีแค่เจ็ดนะครับผม คีแค่เจ็ด แล้วก็ ฮิวสี่นะครับ ดอ ห้าใบนะครับผม โอเค ถามว่า อ่าจริงๆ สามารถเปลี่ยนจากดอนะครับไปเป็นขีได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม